โค้งสุดท้ายต้อนรับลมหนาว ฝนพารวยฝันดี สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับบรรยากาศตอนเช้าเช้านะครับ หมอกลงท่านผู้ชมเบื้องข้างหลังฝนพารวยนะครับ จะเห็นหมอกนะครับ ตอนเช้าๆอากาศก็รู้สึกว่าจะเย็นลงนะครับเนาะอากาศก็รู้สึกว่าจะเย็นลงนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ อากาศก็อุณหภูมิลดลงนะครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมิลดลงนะครับก็ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้ฝนพารวยก็สิมาย้ำแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายเด้อท่านผู้ชม มาย้ำแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังไปนำกันนะครับ แต่ว่าอากาศก็หนาวหนาวท่านผู้ชมเว้ย <laughs> ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าฟ้าวมาย้านท่านผู้ชมบ่ทันเนาะย้านท่านผู้ชมบ่ทันมากะสิฟ้าวมาทำคลิปเสร็จแล้วก็สิฟ้าวไปตัดต่อแล้วก็สิได้ฟ้าวลงให้ท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศก็ดีดีนะครับท่านผู้ชม นอนหลับก็นอนหลับดี ฝนพารวยก็นอนหลับดีเด้อท่านผู้ชม นอนหลับดีฝันดี <laughs> ได้เลขดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกตามเคยหั่นล่ะครับ นอนหลับดีบ่พอแถมได้เลขดีอีกมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องมารอติดตามมารอรับฟังไปนำกันนะครับเดี๋ยวฝนพารวยก็สิให้ท่านผู้ชมนะครับโค้งสุดท้ายนะครับย้ำตัวเลขให้ก็ฝันดีอีกคือเก่าหั่นล่ะท่านผู้ชมฝันดีนะครับฝันดีอยู่นะครับปู่ย่าเพิ่นมาให้จังไดก็ต้องได้นะครับงวดนี้นะครับคือสิบ่พลาดนะครับคิดว่าน่าสิบ่พลาดนะครับ ความคิดฝนพารวยเด้อความคิดฝนพารวยคิดว่าสิบ่พลาดนะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับลองเอาไปพิจารณาเบิ่งฝันดีฝันดีเนาะฝันตั้งแต่ตองวดมากะเล่าความหลังจักหน่อย ฝันตั้งแต่ตองวดมากะเห็นดอกไม้โปรยอยู่หน้าบ้านฝนพารวยนะครับก็งามคักงามแน่นะครับเตรียมหน้าบ้าน ฝันเห็นปู่พญานาคองค์สีเขียว งามคักตาแดงจึ้งครึงนะครับลอยอยู่บริเวณบ้านฝนพารวยคายลูกแก้วออกมาให้พร้อมนะครับก็เห็นตัวเลขนะครับ แดงจึ้งครึงอีกคือเก่าหั่นล่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เลยสิมาย้ำแนวทางตัวเลขนะครับ เพราะว่าฝันดีคักฝันดีแน่ มาย้ำให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะในโค้งสุดท้ายนี้นะครับ เอาไปลงทุนกันเพื่ออาจจะได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับ แนวทางนะครับวันนี้นะครับ สิบหก ธันวาคม หกห้า นะครับ เจ็ดศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หก นะครับ หกศูนย์ แล้วก็สองสามเด้อท่านผู้ชม เจ็ดศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หก หกศูนย์ แล้วก็สองสามนะครับ แนวทางความฝันนะครับ ฝันโค้งสุดท้ายเป็นจังไดฝันโค้งสุดท้ายนะครับ เห็นตัวเลขหกศูนย์กับตัวเลขสองสามนี่ลอยองค์ลงองค์ลงคู่กันมานะครับ เห็นตัวเลขหกศูนย์กับตัวเลขสองสามนี่ลอยองค์ลงองค์ลงคู่กันมาเด้อท่านผู้ชม ฝนพารวยกับโอ้ยมากคักมากแน่แล้วนะครับฟ้าวเอามาทำคลิปโค้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมนะครับเพื่อผู้ใดบ่ทันได้เห็นคลิปนะครับเนาะเพื่อผู้ใดบ่ทันได้เห็นคลิปก็สิได้เห็นคลิปก็สิได้เอาไปลงทุนท่านนะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับมักก็ค่อยตามฝนพารวยเด้อเป็นเพียงแนวทางความฝันเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางความฝันเท่านั้นนะครับมื้อนี้มาย้ำให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนำกันนะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งอยากให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อท่านผู้ชมก็ลองเบิ่งนะครับลองเบิ่ง <laughs> นะครับก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ฝนพารวยก็จะเฮ็ดคลิปสั้นนะครับกันคลิปยาวเกินไปท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นการรำคาญนะครับเนาะมื้อนี้เอาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ในโค้งสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมทางช่องฝนพารวยนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับร่ำๆรวยๆนำกันนะครับ วันนี้นะครับขอให้เงินทองไหลเข้ากระเป๋าท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนนะครับ รวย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 นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ